สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Dream Motor โดยผมชาญชัยนะครับวันนี้บรรยากาศยามบ่ายๆนะครับ Dream Motor ก็มีรถดีๆที่จะมานำเสนอให้กับหลายๆท่านที่สนใจนะครับรถบรรทุกคันนี้เป็นรถฮีโน่สิบล้อนะครับเป็นลักษณะของรถก็คือสิบล้อบรรทุกพร้อมตู้และเครื่องทำความเย็นนะครับ ยี่ห้อของรถก็คือเป็นของฮีโน่ปีที่จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเป็นรุ่นเพลาเดียวแล้วก็สองร้อยหกสิบแรงม้านะครับความยาวของกระบะตัวถังบรรทุกก็คืออยู่ที่เจ็ดเมตรแปดสิบเซนเลยนะครับสภาพโดยรวมๆหัวเก๋งตอนมาเนี่ยเป็นสีอื่นนะครับไม่ใช่สีนี้ผมมากลับสีแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับโดยที่สีขาวเนี่ยผมใช้สีมุกทั้งหมดในการพ่นนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้เวลาจอดอยู่กลางแดดกลางลานเนี่ยจะแบบโอ้โหสีขาวมันมันมีมุกนะครับประกายมันจะสวยมากเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในทั้งหมดเนี่ยผมจะดึงออกมาผมจะรื้อออกมาให้เกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็ รีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าหลังคาอุปกรณ์หน้าปัดเรือนไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเบาะผ้าปูพื้นนะครับถูกดึงออกมาแล้วก็เก็บแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วประกอบกลับเข้าไปใหม่ระบบแอร์ในห้องโดยสารผมก็เช็คให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น ในหัวเก๋งอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ตอนที่ผมเอามาทำเนี่ยนะครับรถคันนี้ไม่มีสีโป๊แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นหัวเนี่ยไม่ไม่ต้องถามนะครับว่ามีอุบัติเหตุมาไหมนะฮะทีนี้ เป็นรถพร้อมเครื่องทำความเย็นขอขออนุญาตพูดถึงเครื่องทำความเย็นนิดหนึ่งเครื่องทำความเย็นตัวนี้เป็นยี่ห้อเด่นยี่ห้อดังเขาเลยนะครับยี่ห้อ Thermo King รุ่น ที หนึ่งพันสองร้อย นะครับปกติแล้ว ที หนึ่งพัน นี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วนะครับสำหรับแอร์ Thermo King แต่ตัวนี้ได้ หนึ่งพันสองร้อย เลยนะครับ ทีมทีมงานของ Dream Motor ได้เซ็ต เครื่องทำความเย็นตัวนี้เนี่ยอีกรอบหนึ่งจนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ลองเครื่องทำความเย็นนะครับว่าอุณหภูมิสามารถติดลบได้เท่าไหร่ลองเรียบร้อยแล้วนะครับสี่ชั่วโมงเนี่ย test ได้ทั้งหมดลบยี่สิบองศาแต่ลูกค้าของผมส่วนใหญ่จะวิ่งอยู่ประมาณ สิบห้า สิบแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยลบได้ถึงยี่สิบองศาเนี่ยไม่ต้องกังวลในขณะที่ test ตู้เปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้พร้อมเครื่องทำความเย็นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากแล้วก็ตู้ตัวนี้เป็นตู้ไฟเบอร์นะครับลักษณะของตู้เนี่ยโอ้โหอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ภายในของตู้เนี่ยนะครับ ความกว้างเนี่ยผมวัดไว้อยู่ที่สองเมตรสี่สิบเจ็ดเซนสำหรับการเรียงพาเลทสองแถวเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการเรียงพาเลทแบบสองแถวแล้วก็ความสูงสองเมตรสี่สิบห้าความยาววัดในอยู่ที่เจ็ดเมตรหกสิบเซนนะครับแล้วก็ลักษณะของพื้นเนี่ยก็ปูด้วยแผ่นอลูมิเนียมที่เป็นฟูกอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ สภาพตู้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วก็มีลิฟต์ท้ายแบบโช้คสี่กระบอกให้ด้วยนะครับลิฟต์ท้ายตัวนี้ก็เป็นลิฟต์ท้ายขนาดรับน้ำหนักได้ maximum อยู่ที่สองตันนะครับยังใช้งานได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ตามมาตรฐานของ Dream Motor นะครับช่วงล่างทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นช่วงล่างจระบีลูกปืนล้อ ลูกหมากร้อยเพลาทั้งหมด สิบสอง ตัวบุชเพลาโบกี้เพลาโบกี้เนี่ยผมเปลี่ยนทิ้งใหม่หมดเลยผ้าเบรกทุกอย่างกระบอกเบรกผมเซ็ตใหม่ให้หมดอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานผ้าเบรกทุกดุมนะครับถูกดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยนทุกดุมเลยเพราะฉะนั้นผ้าเบรกคันนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ระบบคลัตช์ไม่ว่าจะเป็นแผ่นคลัตช์ลูกปืนปลายเกียร์ลูกปืนคลัตช์ถูกเปลี่ยนทิ้งด้วยทีมงานของ Dream Motor และเช็คไฟวินให้ด้วยเรียบร้อยนะครับว่ามีปัญหาอะไรไหมสรุปสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นช่วงล่างแล้วก็ลืมไปนะครับ สลักหูแหนบนะครับ <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นล้อหน้าล้อหลังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับรถพร้อมๆแบบนี้นะครับ Dream Motor ตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองล้านสามแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด แล้วก็ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สอง หนึ่ง เป็นเบอร์ของคุณตุ๊กตานะครับรถคันนี้จอดขายอยู่ที่ Dream Motor บางบัวทองในสภาพที่สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับแล้วก็ หลังจากการขายออกไปแล้วนะครับ Dream Motor มีรับประกันเกือบทุกรายการมีอยู่สามอ่าสองรายการนะครับที่ผมไม่ได้รับประกันก็คือน้ำแห้งน้ำมันเครื่องแห้งไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องของเครื่องทำความเย็นของแอร์นะครับสองรายการนี้ผมไม่ได้รับประกันนะครับที่เหลือผมรับประกันในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับสนใจโทรเข้ามาทักเข้ามานะครับผมรออยู่ที่ Dream Motor สำหรับคลิปในการส่งมอบรถบรรทุกสิบล้อพร้อมเครื่องทำความเย็นขอจบการแนะนำเพียงเท่านี้พบกันที่คันถัดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ